พบผู้ขับขี่บนถนนหลวงนะคะฝ่าฝืนกฎหมายจราจรกว่า แปดพัน รายในช่วงก่อนเทศกาลปีใหม่
ทั้งหมด สี่ถึงห้า เครื่อง
พลตำรวจตรีสุวิระทรงเมตตาผู้บังคับการตำรวจทางหลวงกล่าวว่า
จะเป็นจุด ตาย ติดไว้ในจุดที่
ในช่วงเทศกาลปีใหม่ตำรวจทางหลวงจะติดตั้งกล้องออโตเมติก
ตายบ่อยที่สุด เพราะว่าตรงนั้นเนี่ย จะเป็นจุดที่คนได้รับ
ตรวจจับความเร็วยวดยานพาหนะบนถนนหลวงสายต่างๆโดยเฉพาะถนนที่ใช้ความเร็วมากที่สุด สี่ถึงห้า สายเมื่อกล้องบันทึกรถที่ใช้ความเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดตำรวจจะส่งใบสั่งตามไปที่บ้านเพื่อให้เจ้าของรถนำไปเปรียบเทียบปรับที่โรงพัก
สะพานเก่า
ส่วนผลการปฏิบัติงานของตำรวจทางหลวงตามมาตรการต่างๆในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาพบผู้กระทำผิดบนถนนหลวง แปดพันหนึ่งร้อยสิบหก รายโดยส่วนใหญ่เป็นการขับรถเร็ว พลตำรวจโทชัยยัน มะกล่ำทองผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติชมการทดสอบระบบกล้องตรวจจับการฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรที่บริเวณสี่แยกศรีอยุธยาเขตพญาไทโดยกล้องจะติดตั้งบริเวณสัญญาณไฟและจะเริ่มทำงานโดยการถ่ายภาพในจังหวะที่สัญญาณไฟเป็นสีแดงหากมีรถคันใดขับฝ่าไปกล้องจะทำการบันทึกภาพทันที นอกจากนี้ยังได้ชมการสาธิตการใช้กล้องตรวจจับความเร็วชนิดติดตั้งในรถยนต์โดยอุปกรณ์นี้จะให้ตำรวจทางหลวงนำไปทดลองใช้ในช่วงปีใหม่ด้วย ส่วนนักเรียนอาชีวะจะออกให้บริการตรวจซ่อมรถยนต์ฟรีแก่ผู้เดินทางโดยจะตั้งจุดให้บริการบนเส้นทางหลักทั่วประเทศจุดใหญ่ๆจะอยู่ตามสถานีบริการน้ำมันหน้าวิทยาลัยอาชีวะและอู่ซ่อมรถยนต์เป็นต้น